สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกที่ สอง กันดีกว่าฮะ ประจำเช้าวันพฤหัสที่ หก สิงหาคม สองพันยี่สิบ วันนี้มีเตะกันอยู่ สี่ คู่ มาเริ่มกันที่ชัคเตอร์โดเนตครับ เปิดบ้านถล่มเอาชนะโวล์ฟบวกไป สามศูนย์ ฮะ โดยที่เกมนี้เจ้าบ้านได้ สาม ประตูจากจูเนียร์โมเรส สอง ประตูนะฮะ แล้วก็อีกลูกเป็นมาเนอร์โซโลมอนฮะ ก็ทำให้สกอร์รวม สอง เกมเนี่ยชัคเตอร์ชนะโวล์ฟบวกไป ห้าหนึ่ง ด้วยกันผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายต่อไป เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับก็เปิดบ้านเอาชนะอิสตันบูลเบซัคเซเฮ่อไป สามศูนย์ ครับเกมนี้เจ้าบ้านได้ สาม ประตูจากโจนัสวินครับเหมา สอง เม็ดแล้วก็อีกลูกเป็นลามัสฟอร์ครับก็เป็นทางโคเปนเฮเกนที่ชนะไปด้วยสกอร์รวม สอง นัดเนี่ย สามหนึ่ง ครับผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายต่อไปเช่นกันแมนยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านเฉือนเอาชนะ แอล เอ เอส เค ลินซ์ ครับไป สองหนึ่ง โดยที่เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากฟิลิปไวซิงเกอร์ครับแต่ว่าแมนยูก็ไม่ยิงแซง สอง ลูกรวดจากเจสซี่ลินการ์ดแล้วก็อองโตนี่มาเซียก็สกอร์รวม สอง นัดแมนยูชนะไปด้วยสกอร์ เจ็ดหนึ่ง ครับผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายต่อไปแล้วก็คู่สุดท้ายเป็นอินเตอร์มิลานเอาชนะเกตาเฟ่ไป สองศูนย์ ครับโดยที่เกมนี้อินเตอร์ได้ สอง ประตูจากโรเมโลลูกากูแล้วก็คริสเตียนอิลิกเซนครับก็เป็นอินเตอร์มิลานที่ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายเช่นกัน มาต่อกันที่โปรแกรมยูโรปาลีกในค่ำคืนวันนี้ครับเป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกที่ สอง เหมือนเดิมครับเริ่มกันที่คู่แรกเซบีย่าเจอกับโรม่าครับคู่นี้เตะนัดเดียวรู้เรื่องครับเพราะว่ารอบ สิบหก ทีมเนี่ยยังไม่ได้เตะสักนัดหนึ่งนะฮะเตะอันนี้เตะที่สนามกลางที่เยอรมนีเลยแล้วก็คู่ที่เหลือเป็นไบเออร์เจอกับเรนเจอร์ครับสกอร์รวมไบเออร์นำอยู่ สามหนึ่ง บาเซลพบแฟรงก์เฟิร์ตสกอร์รวมเนี่ยบาเซลนำ สามศูนย์ แล้วก็วูฟเปิดบ้านเจอกับโอลิมเปียกอสครับสกอร์รวมเสมอกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง นะฮะก็ตามลุ้นละกันว่าอีก สี่ ทีมที่จะตามไปในรอบ แปด ทีมสุดท้ายจะเป็นใคร โดยที่รอบ แปด ทีมสุดท้ายเนี่ยก็จะเตะในช่วงเช้าวันอังคารแล้วก็พุธหน้านะครับผมโดยที่ทีมที่เข้าไปรอแล้วครับก็จะมีอินเตอร์ครับรอเจอผู้ชนะระหว่างแรนเจอร์แล้วก็เลเวอร์คูเซนแมนยูก็จะไปพบกับทาง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนชัคเตอร์โดเนตครับจะไปรอเจอผู้ชนะระหว่างแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็บาเซลแล้วก็ อีกคู่หนึ่งนะฮะโอลิมเปียกอสหรือวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์จะไปเจอผู้ชนะระหว่างโรม่าแล้วก็เซบีย่านั่นเอง